อันนี้ ขนาดอยู่ในชานเขตเมืองนะครับ เนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์ เนี่ย ผมจะเดินลัดไปตลาดนะ <laughs> ทางไปตลาด อยู่ลูกพ่อจันทร์ อยู่เมืองพรหมประเทศกัมพูชานะครับ เดี๋ยวถึงตลาดผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ฮะไปอยู่มันไกลไหม ผม ไอเจ แม่ค้าใจดี พูดไทยได้ก็ดีเลย ก็เข้ามาลึกแล้วนะครับ ลึกจากด่านชายแดน จะไปตลาด ออกเดินอ้อมออกมานี่
ที่ทางหลัง
อันนี้เป็นตลาดของเมืองเลยใช่ไหมครับ
ไม่เมืองนะ
เหรอ
เมืองนู่นอยู่นู่นใครอยู่
ไพลินเข้าไปอีกไกลไหมครับ
ไกลไกล
อ๋อ อันนี้คือเมืองพรหมเนาะ อันนี้ตลาดประจำของเมืองนี้
ทางหนาฝั่งนู่น
<laughs> อันนี้ ตลาดเดี๋ยวผมจะให้ดูแหล่ง ซื้อขายทำมาหากินของตลาด ชีวิตวิถีการเป็นอยู่ของชาวบ้าน ถ้าอยากรู้ต้องมาดูที่นี่ครับ น้องขอบคุณมากนะครับ เจอแม่ค้า เขาก็ขาย ของเขาพามาส่ง <laughs> ก็สวัสดีในตลาด ซึ่งเป็นวิธีการจับจ่ายซื้อขายของชาวบ้าน ว่า จะดูความแตกต่างของตลาดนะครับว่า เขาขายอะไรบ้าง ก็ยังมีภาษาไทยควบอยู่นะครับ เป็นเมืองชายแดนตรงข้ามกับบ้านผักกาด
15ไหม อ๋อ65
มีผักหวาน ออกมา มะขาม นี่น่าจะเป็นของชาวบ้านหามา
ជួសជុល
อันนี้เดี๋ยวผมพาเดินเข้าดูในตลาดนะ
จริงๆ
ก็ไม่ตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็มีข้าวจี่ขาย คอฟฟี่นะ แน่ใจว่าอันนี้คืออะไร ก็จะ เดี๋ยวนะครับผมจะเดินดูทีละล็อกละล็อก อันนี้ก็แผงเนื้อปกติทั่วไป ตรงไหนคือทางที่พาเดินไม่แน่ใจ คือตลาดสด อันนี้ก็เป็นทางเดินซื้อของเหมือนกัน แตงโมตอร์ปิโดตรงนี้ แล้วก็เป็นล็อกๆแผงๆแบบนี้ เป็น ขนมจีน อันนี้เส้นอะไรไม่แน่ใจ แม่ค้าก็พูดไทยได้อยู่นิดนึง <laughs> อันนี้เป็นยามเช้า ปาท่องโก๋ เดี๋ยวเขาก็กินกันอย่างนี้ครับทางด้านตลาดยามเช้า อันนี้เป็น กลุ่มขายของสด นี่มะม่วงอยู่ ตรงนี้ น่าจะเดินไปยากเลยเป็น ที่ขายเหมือนถ้าบ้านเราก็ขายแกงขาย อะไรห่อกลับบ้านไปประมาณ ขนมวันนี้ทางนี้ก็มีขายอยู่ ที่นี่เดินเข้ามาจุดในตลาด อันนี้จุดนี้เป็นแผงขายเนื้อ เสื้อเขามีเสื้อลายเตรียมขายสงกรานต์ มาดู ขายปลา ก็เป็นร้านน้ำชาในตลาด ขายปลา ผัก ดูทางเดินตลาดนะครับใช่ใช่ใช่ ครับ ก็เหมือนตลาดสดทางบ้านเราแต่ก็ไม่เป็นระเบียบเหมือนบ้านเราอะไรมันดูยังไงไม่รู้รกๆรกๆนะ เป็นตลาดสดประจำของเมือง ตลาดเช้าปลาดุกทางนี้มันตัวแปลกๆนะดูป้อมๆไม่เหมือนบ้านเรา ดูตัวปลาดุก ผมเริ่มจะหาทางออกแล้ว อันนี้ก็เป็นล็อกๆ <laughs> น่าจะเดินได้ อันนี้ยังไม่เปิดนะอันนี้จะเป็นโซนของแห้งนะ เสื้อผ้า รองเท้า ของใช้ ก็อยู่คู่กับตลาดสด เป็นล็อกๆล็อกๆกลุ่มนี้น่าจะเป็นตลาดที่แบบเปิดทั้งวัน จ๊ะเอ๋ <laughs> เขาก็ทำเป็นล็อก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 ของใครของมัน ยังไม่เปิดนะ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ ผมเดินหลุดออกมาทาง ถนนใหญ่ด้านหนึ่ง นี่เป็นรถรับจ้าง อันนี้น่าจะเป็นถนนใหญ่ ขายขนมหวาน นี่ร้านขายโจ๊ก ขายแคลง อันนี้น่าจะเป็นถนนใหญ่แล้วครับ ถนนที่มีเกาะกลางเขาก็พัฒนามาถึงจุดนี้ คือเลยเข้าไปที่เห็นไกลๆก็ไปทางด่านบ้านผักกาดนะครับ ชายแดนไทย อันนี้เป็นสภาพพื้นที่ในตลาดบ้านเขา ก็ประมาณนี้ รถจะเลี้ยว นี่ก็เป็นสภาพรอบๆใกล้ๆตลาด ก็ถนนก็ลาดยางมะตอยอยู่ทางโน้นเข้าไปก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับแต่ก็คงจะไม่สุดไม่ลึก แต่ว่าเป็นเมืองใหญ่หรือก็ไม่ใช่ครับถ้าเทียบกับ <laughs> เอาหนองบัวลำพูก็ใหญ่กว่าหลายเท่าอยู่ถ้าเราเอาความเป็นจริงเนี่ย อันนี้เขาก็บอกว่า จะไปด่าน ชายแดน ประมาณ นี้ก็เป็นสภาพนะภายในตลาดทางตลาดเขา ก็ ความที่คุยกันคนละภาษา คุยกันคนละภาษาก็ คล้ายๆกับ คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่า <laughs> มันจะต่างกันกับที่ไปทางลาวเขาจะ friendly กว่าเนื่องจากจะสื่อสารกันรู้เรื่อง อันนี้เก็บเหรียญ5 บาทไทย หน้าร้าน ขายของเหรียญ5 บาทไทยครับ จะเอาไปเป็นมงคล <laughs> นี่ทางเข้าตลาด สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตาม คลิปกดติดตามช่องด้วยนะครับ นี่ก็คือเมืองพรหม ด่านชายแดนไทยทางด้านผักกาดครับ ที่ผมยืนก็เป็นตลาด